สวัสดีค่ะ วันนี้ JKitchen ชวนทุกคนมาทำเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วทานกันนะคะ ส่วนประกอบที่ต้องใช้ค่ะก็คือเต้าหู้ญี่ปุ่น ฟักทอง แครอท เห็ดหอมสด น้ำซอสปรุงรสนะคะ จะใช้ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันงา น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ทำน้ำซอสก่อนเลยนะคะ โดยนำส่วนผสมเมื่อสักครู่นี้ ใช้อย่างละ1ช้อนโต๊ะ ปรุงคนให้เข้ากัน เมื่อทำน้ำซอสเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปเตรียมนึ่งค่ะ นำเต้าหู้ของเรานะคะ แล้วก็ผักต่างๆ ไปใส่ใน ภาชนะที่เราเตรียมจะนึ่งได้เลย ราดน้ำซอสลงไปบนเต้าหู้แล้วก็ผักเลยนะคะ เพื่อให้เขามีรสชาติอย่างทั่วถึงค่ะ สำหรับแครอทและฟักทองเมื่อนำไปนึ่งนะคะ เขาจะให้รสที่หวานอร่อยชุ่มชื่นมากๆ ส่วนเห็ดหอมสด แล้วก็เต้าหู้จะให้โปรตีน ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ร่างกาย เมนูนี้ทั้งดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่า โลแคลอรี่ แถมยังมีโปรตีนสูงอีกด้วยค่ะ ทานแล้วก็อิ่มง่าย สบายท้อง ระยะเวลาในการนึ่งนะคะ ถ้าเป็นผักแข็งๆ อย่างเช่นแครอทหรือว่าฟักทอง ก็จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ผักอื่นๆที่เป็นผักอ่อนกว่านี้ หรือพวกผักใบเขียว ก็อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณ 20 นาทีก็ได้ ลองสังเกตว่าผักของเราสุกแล้วหรือยัง ถ้าสุกแล้วก็เตรียมตัวปิดไฟได้เลยค่ะ นี่คือหน้าตาตอนที่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ส่งกลิ่นหอม น่ารับประทานมากเลยค่ะ ใช้เวลา 30 นาที หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีสันสวยงาม เติมงาดำ งาขาว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ